นะคะขั้นตอนของการฝึกสติปัฏฐานเนี่ย ก็หมายความว่าเริ่มต้นจากคนที่กิเลสหนานี่แหละ ใครที่กิเลสหนาคิดมากฟุ้งซ่านอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยอย่าบอกว่าโอ้ฉันไปทำสมาธิไม่ได้ นี่แหละถ้าคุณยิ่งมีกิเลสหนารู้ตัวว่าตัวเองกิเลสหนาคิดมากฟุ้งซ่านแล้วก็เป็นทุกข์เนี่ย คุณยิ่งเป็นกลุ่มคนที่ต้องฝึกสติปัฏฐาน นะคะหรือฝึกพาตัวใจกลับบ้าน เพราะตรงนี้จะมาสร้างนิสัย ใหม่ ให้กับตัวเราที่จะทำให้เรากิเลสน้อยลงคิดน้อยลง นะคะแล้วก็เป็นสุขมากขึ้น พูดถึงคำว่ากิเลสนะคะดิฉันยังไม่เคยใช้คำว่ากิเลสเลยเนี่ย นอกจากเช้าวันนี้นะคะ ดิฉันไม่ใช้เป็นเพราะว่ากิเลสทุกตัวนะคะ ตัวใหญ่ๆอ่ะที่เรารู้จักกันในนามของโลภโกรธหลง หรือเจอรี่โลภเจอรี่โกรธเจอรี่หลงเนี่ยตัวเนี้ยกิเลสทุกตัวล้วนแทรกมากับเจอรี่ทั้งสิ้น นะคะเราไม่จำเป็นจะไปต้องไปวิเคราะห์ตัวกิเลส เพราะว่ามันแทรกมากับเจอรี่ก็เป็นเจอรี่โลภเจอรี่อยากได้ของคนอื่น เนี่ยนะเจอรี่โกรธอันนี้เห็นกันชัดๆใช่ไหมแล้วก็เจอรี่หลงเจอรี่หลงเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ชัดเจนตรงไปตรงมา แต่ว่าถ้ามีการคิดเนี่ย นะคะก็อยู่ในแวดวงของความหลงเนี่ยได้ง่าย เว้นเสียแต่ว่าคุณมาฝึกสติปัฏฐานแล้วก็รู้เท่าทัน นะคะคุณจึงจะสามารถทำได้ฉะนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องไปวิเคราะห์หรือใช้คำว่ากิเลสมากเกินไปใช้คำว่าเจอรี่ตัวเดียวนี่แหละ ที่มันเอามาทั้งกิเลสทั้งปัญหาชีวิตอีหลอกขอบแขกอยู่ในนั้นหมด รวมอยู่ในเจอรี่ ฉะนั้นถ้าใครเนี่ยคิดว่าตัวเองกิเลสหนา นะแล้วก็คิดมากฟุ้งซ่านกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มที่ จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมาฝึก การพาตัวใจกลับบ้าน มาฝึกนิสัยใหม่ นะคะที่จะให้เราเนี่ยคิดฟุ้งซ่านน้อยลง คิดมากเนี่ยนะสั้นลง คิดให้น้อยลง ฉะนั้นการที่จะคิดให้น้อยลงเราต้องฝึกนิสัยของใจใหม่ แทนที่จะให้ธาตุรู้อะ ตัวใจที่มีตาใจตัวนี้นะคะไปงุ่นง่านอยู่กับการคิด เรื่องโน้นเรื่องนี้ซึ่งส่วนมากเป็นความคิดขยะ นะคะเราก็เบี่ยงเบนความสนใจของมัน มาสู่ฐานของสติ นะคะ มาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับการเคลื่อนไหว อยู่กับความรู้สึกส่วนกาย เนี่ยเบี่ยงเบนมา ตรงนี้นะคะเป็นทางออกที่สุดยอดที่สุด ที่พระพุทธเจ้าค้นพบให้เรา ถ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะไม่ได้ตรัสรู้แล้วก็ ท่านจะไม่มีความรู้เรื่องสติปัฏฐาน นะคะ ที่ไม่สามารถบอกเราได้ว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นทางสายเอกสายตรงที่จะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว นะคะ ก็หมายความว่าถ้าไม่มีความรู้เรื่องสติปัฏฐานพาตัวใจกลับบ้านแล้ว มนุษย์เนี่ย นะก็จะอยู่กับนิสัยเสียของใจ อยู่กับนิสัยเสียของใจที่วนเวียนอยู่กับการคิดตลอดเวลาคิดนู่นคิดนี่ นะคิดวนคิดเวียนคิดซ้ำคิดซากอยู่ในวังวนของน้ำเน่านี่ตลอดเวลา แล้วออกไม่ได้เพราะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เพราะความคิดของเรา นะคะธาตุรู้ของเราล้วนเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็น เป็นนามธรรมอย่างยิ่งเลย มองไม่เห็นอยู่ในหัวของเราอยู่ในใจของเรา เราจะไปจัดการอะไรกับมันยังไง ทำไม่ได้ อ่ะขอให้ทุกคนเอ่อเคลื่อน ลูบต้นขาวนรอบหัวเข่านะคะเคลื่อนแล้วก็ฟังไป นะคะฉะนั้นตรงนี้ จึงเป็นเรื่องของการทางออกที่เรียกว่าสวยงามที่สุดเลย ที่เป็นผลพวงของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่สามารถบอกทางให้เราอะว่าเอาอย่างนี้นะ เราต้องเบี่ยงเบนความสนใจ จากการที่ธาตุรู้ไปอยู่กับความคิดเนี่ย ก็เบี่ยงมันมาอยู่กับลมหายใจ เบี่ยงให้มันอยู่กับการเคลื่อนไหวและความรู้สึกส่วนกาย เหมือนขณะนี้เนี่ยเราก็รู้ลมหายใจรู้อาการเคลื่อนของมือที่กำลังลูบต้นขา แล้วก็รู้ความรู้สึกส่วนกายของมือที่กำลังลูบ ใช่ไหมคะตรงนี้เบี่ยงเบนความสนใจมา มาสู่ เนี่ยฐานของสติ หรือบ้านของใจ นะคะตรงนี้คือการฝึกนิสัยใหม่ ฝึกนิสัยแห่งใจใหม่ตรงนี้เป็นทักษะนะคะ ตรงนี้เป็นทักษะอย่างยิ่งทักษะภาษาอังกฤษเรียก skill นะคะทักษะนี่หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องเก่งมาก่อนไม่ต้องเลยนี่แหละเป็นคนกิเลสหนาคิดมากฟุ้งซ่านมาก่อน แต่ว่าคุณอยากจะหายทุกข์ไง นะคุณรู้ว่ากิเลสหนาคิดมากฟุ้งซ่านมันกลุ้มมันทุกข์มันไม่ดี คุณอยากจะเป็นเป็นคนที่เรียกว่าเป็นสุขมากขึ้น นะคะถ้าคุณอยากจะเป็นสุขมากขึ้นเนี่ยคุณต้องมาฝึกนิสัยใหม่ ฝึกทักษะใหม่ ที่จะ ช่วยให้คุณน่ะเป็นสุขนิสัยใหม่ตรงนี้ก็คือเบี่ยงเบนความสนใจ ของ ของอะไรอ่ะของธาตุรู้ของคุณน่ะให้กลับมาสู่ ฐานของสติหรือบ้านของใจ นะคะตรงนี้คือทักษะคือนิสัยใหม่ ฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยถ้าคุณยังคงคิด นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุดออกไปกับเจอรี่หลุดไปกับความคิดก็ไม่เป็นไรรู้ตัวเร็ว รีบกลับบ้าน เห็นไหม แล้วคุณอาจจะอยู่บ้านได้อีกสักนาทีสองนาทีเดี๋ยวหลุดออกไปอีกละ ก็ไม่เป็นไรก็พามันกลับมาอีกแหละ พามันกลับบ้านอีกทำอย่างนี้ ถึงแม้ภายในหนึ่งนาทีเนี่ยนะคุณต้องทำเช่นนี้ถึงสามครั้งคุณก็ทำสามครั้งแหละ นี่คือการฝึกนิสัยใหม่เข้าใจไหม เหมือนกับใช้ตาใช้มือใช้เท้าอ่ะที่จะจับพวงมาลัยเหยียบคันเร่งอ่ะดูถนนน่ะ เหมือนกันเลย แต่ตรงนี้อ่ะคือการฝึกให้กับธาตุรู้ นะคะให้ธาตุรู้เนี่ยกลับมาอยู่ฐานของสติ ตรงนี้คือนิสัยใหม่ของการฝึก แล้วถ้าคุณฝึก บ่อยๆนะคะคุณอยากจะขับรถเป็นเนี่ยคุณไม่ต้องอ่านหนังสืออย่างเดียวอ่านอย่างเดียวอ่านสิบชาติคุณก็ขับรถไม่เป็น ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ คุณนั่งอ่านแต่พระไตรปิฎกนั่งอ่านแต่หนังสือพุทธวจนะอย่างเนี้ยอ่านไปอ่านไป อ่านให้สิบล้านชาติเนี่ยคุณก็หายทุกข์ไม่ได้ เพราะตัวหนังสือกับการปฏิบัตินี่คนละเรื่องกัน นะคะตัวหนังสือเป็นตัวแผนที่ พออ่านแผนที่เสร็จแล้วคุณต้องเดิน นะคะฉะนั้นคำพูดของดิฉันเนี่ยคือแผนที่ นะแล้วดิฉันก็ให้คุณเนี่ยเดินตามแผนที่ไปพร้อมๆกัน โดย ปฏิบัติเข้าไป เนี่ยฝึกนิสัยใหม่ที่จะฝึกให้ตัวใจ อยู่ติดบ้าน ฉะนั้น ถ้าคุณเนี่ยนะทำอย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกชั่วโมงแรกมันยาก เนี่ยสองสามวันแรกถ้าคุณเริ่มฝึกใหม่มันก็ยากแหละ นะคิดถึงตอนว่ายน้ำครั้งแรกในชีวิตเนี่ยยากไหมยากจะตายน่ากลัวออกขับรถก็เช่นกัน แต่ถ้าคุณเนี่ยว่ายไปสักห้าปีอ่ะว่ายสักไปปีนึงอ่ะคุณก็เก่งแล้ว ใช่ไหมขับรถปีนึงคุณก็เก่งแล้ว ใช่ไหมขับได้อย่างเป็นธรรมชาติว่ายน้ำเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ทักษะนี้เนี่ยอาจจะต้องฝึกนานกว่าการขับรถการว่ายน้ำ แต่ก็ไม่พ้นหลักการเดิม ก็คือว่าถ้าทำบ่อยๆ คุณก็จะเก่งเอง คุณจะติดนิสัย ของการให้ธาตุรู้อยู่กับฐานล่ะ นะ ตัวใจเนี่ยธาตุรู้มันจะไม่หลุดออกไปกับเจอรี่ง่ายๆ มันจะอยู่ติดบ้าน ไม่หลุดง่ายๆ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ พระอรหันต์ขีณาสพ ก็คือ บุคคลที่สามารถ ฝึกทักษะ ที่จะให้ธาตุรู้อยู่กับฐานของสติ ได้อย่างเป็นธรรมชาติธรรมดา นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องพยายามมาก ท่านก็สามารถเห็นลมหายใจ เห็นการเคลื่อนไหว เห็นความรู้สึกส่วนกายได้ อย่างเป็นธรรมชาติธรรมดา แล้วถ้าคุณอยู่กับฐานของสติได้กลับบ้านได้ นะคะ คุณก็เป็นสุข เนี่ย ฉะนั้นความสุขอันนี้เป็นผลจากการฝึกนิสัยใหม่ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจคุณจะมีกำลังใจ ใน สองสาม วันนี้เนี่ย ใครที่มาฝึกเป็นครั้งแรก อาจจะรู้สึกท้อว่า โอ้โห มันยากจริงๆเนี่ย เพราะว่าใจเนี่ยมันดิ้นเหมือนลิงเลย มันหลุดตลอดเวลา มันไม่ยอมอยู่กับฐานน่ะ นะ จับลิงตัวนี้เนี่ย ปักอยู่กับหลักละ หลักก็คือฐานเนี่ย ฐานของสติบ้านของใจ แต่มันไม่ยอมอยู่ มันดิ้น มันอยากจะออกไปเรื่อย คิด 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 ใช่ไหม แต่คุณต้องอย่าท้อถอย คุณต้องอย่าท้อถอยนะคะ เพราะคุณต้องรู้ว่า ทักษะอันนี้เนี่ย ฝึกไป ถ้ามันไม่ยอม ฉันจะฝึกไปละ ห้าปี ให้เวลากับตัวเองอ่ะ สามปี ห้าปี สิบปี ถ้ามันไม่เก่งก็ให้มันรู้ไป ยี่สิบปี ไม่เก่งก็ให้มันรู้ไป เข้าใจไหม พระพุทธเจ้าถึงบอกว่ามันเป็นทางไหลเรื่อยไง ถ้าคุณเนี่ยนะเข้าโคราชแล้วเริ่มฝึกสติปัฏฐานแล้ว มันจะต้องไหลไปเอง ตราบใดที่คุณหลับหูหลับตาทู่ซีทำไปนะ ถ้าคุณหลับหูหลับตาทู่ซีทำไปเนี่ย ฝึกทักษะอันนี้ไปเรื่อยๆ มันจะต้องมีวันที่คุณเก่งขึ้นเอง พอมันเก่งเนี่ย ก็หมายความว่าทุกข์น้อยลงเป็นสุขมากขึ้น นะคะ แล้วคุณก็จะ ไอความพยายามที่จะต้องชั้นอยู่กับฐานอยู่กับฐานเนี่ยนะพยายามดึงมันกลับมาอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆสั้นลง คุณจะไม่รู้สึกว่าจะต้องพยายามมากคุณจะมีความรู้ว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะสามารถอยู่กับลมหายใจได้ชัดเจนมากขึ้น นะคะไม่ต้องพยายามมากมันก็อยู่ของมันเองอ่ะ ไม่ต้องพยายามมากมันก็รู้ของมันเองแหละ ซึ่งหลายคนอาจจะถึงจุดนั้นแล้ว นะคะอาจจะถึงจุดนั้นแล้วอันนี้เป็นความผลของความพยายาม ที่ฝึกมาเนี่ยนะ อาจจะห้าปีอาจจะสิบปีอาจจะสิบห้าหรือยี่สิบปีสามสิบปีก็เป็นได้ ฉะนั้นจึงต้อง พยายามเข้าใจ อย่างถูกต้อง อ่ะหยุดรูป